เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมมีตู้กาชานะครับผมเป็นตู้กาชาตู้ใหม่ล่าสุดนะครับอย่างที่ทุกคนทราบข่าวกันอยู่แล้วนะครับเป็นทางด้านของ เคฟล่านะครับผมเป็นร่างที่แบบผมว่าน่าจะเป็นร่างที่แบบ เก่งที่สุดแล้วปะของเคฟล่านะอันนี้บอกตรงเลยผมมองว่าเป็นร่างที่แข็งแกร่งที่สุดของเธอแล้วนะครับโอ้โหคือแบบสุดยอดจริงๆไม่นับตัวที่จะตัวสีเหลืองที่จะ ECA นะผมมองว่ามันใช้งานกันคือมันใช้งานดีทั้งคู่เลยนะทั้งตัวสีเหลืองทั้งตัวเนี้ยแต่ผมมองว่าตัวนี้มัน ค่อนข้างที่จะโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับตัวนี้มาเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะวันนี้ไม่ได้มาแค่แจ้งข่าวนะเว้ยผมจะมาเปิดกาชาด้วยนะผม ขอเปิดเลยตัวนี้แบบตัวนี้เล็งนะเซิร์ฟ Japan เปิดไม่ได้นะครับแต่เซิร์ฟ Global ขอแก้ตัวหน่อยเถอะว่ะบอกเลยว่าขอแก้ตัวหน่อยเถอะว่ะมันต้องได้ว่ะพูดจริงๆของมันต้องมีด้วยคืออยากเล่นทีมของเธอด้วยนะครับค่อนข้างอยากได้นะแล้วรัวหลังตู้ก็ เป็นตัวที่ผมไม่มีนะเดี๋ยวไอฮิโตะเนี่ยคงจะ ECA แล้วก็จะเป็นกำลังหลักให้กับทีมได้นี่ตัวนี้ยังไม่ได้นะไอ้นี่ได้แล้วไม่อยากได้นะนี่ยังไม่ได้นะครับมีเดลนะครับนี่ยังไม่ได้คืออยากได้ตัวมาใหม่มากๆเลยนะมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีว่าวันนี้จะได้สักกี่เม็ดดีแต่แรกผมวางแผนไว้200เม็ดเนาะเพราะว่าหลังจากตู้นี้มาแล้วอะ เดี๋ยว LR โกคูกับฮิโตะไม่ก็ตามมาแน่ๆเพราะฉะนั้นต้องบริหารเพชรกันดีๆนะครับผมเนาะก็ <laughs> เสียใจด้วยนะครับผมกับคนที่เปิดตู้ฮีโร่ไปอย่างหนำใจนะครับผมพวกคุณไม่ยอมเก็บเพชรนะเป็นไงบอกแล้วอย่านะอย่าหลงเดี๋ยวผมจะมีคลิปเกี่ยวกับตัวของนักบอลฮีโร่กับตู้ใหม่แน่นอนครับเพราะว่าเนาะอย่างที่ทราบกันคือกดกันยับเลยนะครับตู้ฮีโร่มา เพื่อไม่ให้การเสียเวลามากกว่านี้นะแพร่มมาอย่างยาวนานแล้วนะครับผมไป เปิดเลยมันตีแรกขอให้ออกเลยเหอะ มาไหมมาเลยขอเลย โอ้โห <laughs> มาจริงไม่มีใครบินมาเลย ไม่มีใครคิดที่จะบินคู่มากับโกคูเลยหรือ โอ้โห เป็นการยิงที่แบบ เหงามากเลยฮะ เป็นการยิงที่เหงาแบบโอ้โห ผมว่าผมเกลือล่ะโอ้โห อ๋อเดี๋ยวนะ มันเป็นโปรโมชั่นครับเพื่อนๆอ๋อ โอเคโอเค หมอมาลดราคาแล้วก็เป็นโปรโมชั่นด้วยก็ว่าอยู่มันแป๊บเดียวเองวะตกใจนี่ผมไม่ได้ไปหาข้อมูลมาก่อนเลยนะโอเคมาไปต่อเนื่องเลยฮะ เอาหน่อยดิเอ้ย เอาหน่อยดิโอ้โหท่านบิวคือถ้าเมื่อกี้ท่านบิวบินมานะ คือถ้าเมื่อกี้ท่านบิวไอ้ท่านวิทย์บินมาท่านบิวนี่คือจบเลยใช่ไหมโอ้โห จบว่ะเซ็งเลย แม่งเอ้ย โอ้โหท่านวิทย์ โอ้สงสัยรอบที่แบบประหยัดเพชรเราหมดแล้วครับผม โอ้โห ตัวแบบ <laughs> คือต้องบอกว่าเป็นตัวที่รอ ECA เลยอ่ะ ไป เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย มาว่ารอบนี้มีลุ้นครับรอบนี้มีลุ้นนะฮะ ดูที่ว่าจะได้เลยหรือเปล่า หน้าตู้มาครับเป็นตัวอะไร มาเลยเหอะ มาเลยจบไป มาเลยเร็ว มา โอ้ตัวสุดท้ายครับ เอา เฮ้ย โอ้โหข้างตู้ ไอ้ข้างตู้อ่ะเป็นตัว support นะ โอ้โห คัมเบอร์ ส่งเพื่อนนายมาด้วยสิส่งเพื่อนนายมาเร็ว ส่งเพื่อนนายมาผมยิงจนหมดโปรเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะ200 เม็ดนะผมบอกเลยว่าผมจะยิงให้ครบ200 เม็ดนะแล้วก็จะไม่ยิงอีกแล้วนะครับคือไม่ได้ก็ไม่ได้เพราะต้องเก็บเฉลี่ยเพชรไป LR โกคูกับพิโตะด้วยนะครับมาอีก200 เม็ดแม่งเอ้ยขอได้เออโอ้โหได้ข้างตู้มาแล้วนะฮะต้องมาแล้วจังหวะนี้ ไปเร็ว มา โอ้โห มั่วไปหน่อยอ่ะคือมัน ต้องบอกว่ามันมั่วไปหน่อยนะ ไอ้บ้าเอ้ยสงสัยดวงเรามันจะไม่ได้วันเพื่อน ดวงเรามันสิ้นสุดเพียงเท่านี้หรือ โอ้โห โอ้โห ไม่นะดวงของฉัน <laughs> เกลือแล้วเกลือเล่าเกลืออีกนะครับความเกลือนี่มันกัดกินไปในถึงหัวใจจริงๆเลยไปมันตีสุดท้ายแล้วนี่ผมจะไม่ได้ตัวใหม่อีกแล้วอย่างนั้นหรือ เฮ้ยไปครับ ได้ไหม โอ้โห บินมามั่วเลยฮะ จบแล้วครับผม อันนี้ต้องบอกเลยว่าจบเรียบร้อยครับ โอ้โห ดูดิ น่าจะจบเลยครับทรงนี้ ไปเลยแล้วกันนะ ขอไปรัวๆเลยฮะ โอ้โห เรียบร้อยครับ <laughs> เจ็บปวด ฉันเจ็บปวดเหลือเกิน เกลืออีกแล้ว โรคเกลือนี่มันแก้ไม่ได้จริงๆนะโรคเกลือนี่มันแก้ไม่ได้จริงๆนะครับผม โอเค อุตส่าห์ดองเพชรไว้นะครับ ก็200เม็ดไม่ได้ก็ไม่เปิดแล้วนะครับ ไม่ได้ช่างมันนะครับ เพราะว่าก็เซิร์ฟ Japan ยังไม่ได้ใช้เลยอะเซิร์ฟ global ก็ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเก็บเพชรไว้มั่ง เพราะว่าเดี๋ยวอย่างที่บอกคือเดี๋ยวมีตัวตามมาอีกแน่นอนนะครับ โอเคนะครับผม ใครที่เปิดอยู่ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับผมเนาะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม